สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวปานกกอกนะอยู่ที่ไร่อยู่ที่สวนนะคะก็มาใส่ปุ๋ย ใช่นะคะมาเทปุ๋ย ขี้ไก่นะคะนี่นะคะ เออเทบางๆเอา นี่เทกลบหน้าดินไว้นะคะเตรียมปลูก เตรียมปลูกมันสำปะหลัง ไว้ปีหน้าราคามันก็ตกต่ำนะคะค่ะ ตกต่ำมากปีนี้ ให้น้องเขาเท พอดีเราสั่งซื้อขี้ไก่ พอดีรถ ที่เขามาก็ได้เทไปด้วย ดีอากาศไม่ร้อน เปลี่ยนแบบแผนใหม่นะคะ โยนลงเลย ต้นยางเล็ก โอ้ ตาชาญส่งข้าวผิดบ้านบ่ <laughs> ไปข้าวบ้านหลังโน้นนะคะ ส่งข้าวผิดบ้าน เมื่อไหร่จะขายหมูอีก หวายเจ้าก็กำลังจะแกงอยู่ตาชาญ โอ้แข็งแรงมากเลยคุณตาชาญ งามบ่กอคอเด้ จ้ากอคอ อืม คอยก็ว่าเข้าเรางามเด้ นายต้อยบ่นี่ กำลังจะแกงหวายเจ้าอยู่นะแม่แกงอยู่นะ แกงหวายไปแล้ว ส่งข้าวผิดบ้านอีกแล้ว อืม เพลอหนไปเพอละย้ายเฮินแล้วบ่ แล้วมานอนผีแล้วบ่ กูห่อไปอีลุงตุ้งนั่งเลยไปโหดก่อนละไหมกะ โอ้ หวยออกอะไร
หนึ่ง
หนึ่งอะไร
สอง
หนึ่งจอง โอ้
สาม
หนึ่งจองสาม โอ้ขัง
สี่
สี่
โอ้ย
ห้าโอ้ยเนาะก่อนเนาะ
เจ็ด
เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดบ่ <laughs> พอดีได้หลายตัวแล้วอยู่นี่เนี่ย <laughs> อ่า หยิบ อ่าไป <laughs> นู่นแม่ดังไฟ ดังไฟทำกับข้าว แกงหวายวันนี้ เออเราไปอุ่นข้าวเย็นเนาะ ค่ะแล้วก็ไม่ได้มาวัดภูหลวงนานแล้วนะคะดูชวนชม สวยมากเลยค่ะ ต้นชวนชม นี่พระอาจารย์สมบัติเพิ่นปลูกเองนะคะ สวยจริงๆเลย เรียงรายไปถึงนู่นนะคะ ก็ วันที่หนึ่งวันที่สองนี่ก็จะมีผ้าป่านะคะสร้างคอสะพานนะคะซึ่งคอสะพานขาดเนาะนะคะก็ถ้า เอฟ ซี อยากร่วมบุญนะคะก็โอนเข้าบัญชีวัดได้เลยนะคะค่ะหนึ่งสองนะคะถ้าใครมีจิตศรัทธาอยากร่วมบุญนะคะค่ะ นี่มาวัดภูหลวงไม่ได้มานานแล้วเนาะ ส่วนมากก็ไปแต่วัดบ้าน ค่ะ โปร่ง โปร่งสวย สวย ช่างทำสวย เข้าไปกราบพระนะคะ กราบพระแล้ว ถ้ำผาแอกค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ใบไม้ก็จะเยอะหน่อยนึง แต่ปานยังไม่ได้ขุดมันสำปะหลังเลยค่ะ ใครเก็บมะขามนะไปดูก่อน นี่พระอาจารย์ตากยาสูบนะคะ ไว้เนาะ เพื่อนก็ปลูกเองนะคะ ตากสวย นู่นชาวบ้านก็เก็บมะขามอยู่ พาเพื่อนมารดน้ำมนต์นะคะ วันนี้นะคะ กับพระอาจารย์สมบัติ วันนี้ก็เป็นวันเกิดเพื่อนสาวด้วย ก็เลยพามารดน้ำมนต์นะคะ ชมบรรยากาศ สวยไหมคะ เฟื่องฟ้า ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวปานก็จะขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าค่ะ ขอสวัสดีค่ะ